สวัสดีค่ะทุกคนเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องการสปอยเพลงใหม่ของ Blackpink ที่มีหลุดออกมานิดนึงแล้วนะคะ เหตุเกิดจากคืนเมื่อวานนะคะ Somi ได้ไลฟ์สดใน IG และน้องก็ดันไปเปิดประตูอะไรก็ไม่รู้นะคะ เสียงเพลงเหมือนกำลังอัดกันอยู่เนี่ยหลุดออกมาเต็มๆ คาดว่าน่าจะเป็นเสียงเจนนี่นะคะ เพราะว่าชัดมาก พอได้ยินปั๊บก็รีบปิดประตูทำหน้าเลิ่กลั่กทันที แต่ก็ไม่ทันแล้วนะคะ ได้ยินเต็มๆ คนดูไลฟ์นั้นประมาณ 30,000 กว่าคน
Wait, if no one's here, I would gonna freak out. Oh.
หลังจากชาวเน็ตหลายคนก็ได้สังเกตว่าเพลงนี้น่าจะเป็นคัมแบ็กใหม่ของ Blackpink เนี่ย YG ก็ได้แจ้งลบคลิปวิดีโอที่มาจากไลฟ์ของน้องหมดเลย แต่เอาจริงๆข่าวนี้มันก็ขึ้นเทรนด์นะคะ และคลิปก็ว่อนเน็ตไปหมดแล้ว ยังไงก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้เรามีความหวังกับคัมแบ็กของสาวๆ มากขึ้นค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้มารอดูกันนะคะว่าคัมแบ็กจะมาเดือนนี้หรือเดือนไหน ฝากไลค์แล้วก็ subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีข่าวสารหรือประเด็นอะไรใหม่ๆเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังตลอดเลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ